สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวอยู่ที่ร้านตั้งใจรวยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้านอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยค่ะ จำหน่ายกรอบรูปภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยค่ะ มีรูปแบบให้เลือกเยอะเลยนะคะ ป้ายรวยข้อความรวยบ้านนี้รวยอยู่แล้วรวยนะคะ ร้านนี้ค้าขายแล้วร่ำรวยก็มีค่ะคำว่าเศรษฐีก็มีค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าได้เลย ภาพนี้นะคะเป็นขนาด สามสิบห้าคูณเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ เป็นผ้ากำมะหยี่สวยๆเลยค่ะ ใครที่กลับบ้านนะคะ จะไปหาญาติผู้ใหญ่ค่ะ แนะนำให้นำภาพรวยติดไม้ติดมือไปฝากนะคะ ไปเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านหรือว่าร้านค้าก็ได้ค่ะ จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ใครยังไม่สะดวกมาจังหวัดพิษณุโลกสั่งซื้อได้เลยค่ะ กุ้งจำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศแพ็คห่อให้อย่างดีค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ใครสะดวกก็เรียนเชิญเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ ใส่กรอบสีทองสวยๆเลยนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงค่ะ ใส่กระจกให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังใส่หูแขวนแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ